ใจเย็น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 
เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกัน
เกิดอะไรขึ้น
มันจะสวีทอะไรค่ะ
เสียงในหัวเมื่อกี้เสียงในหัว
เขาบอกว่าจำน้อง
อ๋อตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ประเด็นคือตรงนั้นมีเตียง
เฮ้ย
ไม่เขาตั้งเป็น
เออเอออ่ะ
อ่ะยังไงคะคุยกันไว้ยังไงบ้าง
ไม่มีค่ะไม่มี
ยังไม่มี
ยังไม่มีภายใน2 ปีเนี้ย
เนาะ
ไม่มีค่ะ
ครับ
ไม่ได้ใช้คำว่าไม่ได้เนาะ
ค่ะ
ภายในปีหนึ่งก็ได้อะ
อ๋อ
ลดจาก2 ปีเหลือ1 ปี
แต่
ภายใน1 ปียังไม่มีแน่
อ๋อแต่สวีทสวีทสวี
เออ
ทสวีท
สวีทเนาะ
สวีทมากพี่ก้าวถ่ายคลิปแทบจะคนโสดตายหมดแล้วเนี่ย
สวีทเนาะ
ๆมันรักมากไม่รู้ทำไง
อืม
ใครผมนะครับ
พ่อหนุ่มไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ยเขาแซวกัน
อบอุ่นอบอุ่น
ไม่จริงๆแล้วคนโรแมนติกคือคนนี้นะ
อ๋อเหรอ
ผมจะโรแมนติกน้อย
อ๋อ
เออ
ผมแค่มีความรักที่เยอะแค่นั้นเอง
ค่ะ
อย่างวันนั้นพี่ใหม่เขาพูดว่าเออเขา
ผัวจ๋าอะไรสามีเออ
ผัวสามีเมมเบอร์
นี่มือถือเธอเปล่า
ไม่ใช่
โทรศัพท์เป็นเมียเป็นผัวอะไร
เบอร์ว่าอะไร
ว่าเมียครับเมียยอยักษ์ประมาณ 4-5 ตัว
เออ
เมียอย่างเงี้ยเวลาโทรมา
ทำไมต้องลากยาวๆเมียยาว
อะไรครับ ก็เหมือนเวลา
น่ารักอ่ะ
มันฟังดู soft กว่าคือถ้าสมมติว่าเฮ้ยเมียโทรมาอย่างเงี้ย
มันดูน่าเก่ง
สั้นๆดูผมรู้สึกว่ามันกระโชกโฮกฮาก
อ่า
ๆอ่า
เมีย
อ่
เออ
โอ้ยเมียโทรเมียแล้วก็รับเงี้ย
า แล้วสามีคุณใหม่นี่น่ารักตรงไหนคะ
น่ารักตรงที่เขาสูงวัยค่ะ
ป้าป๋า
ฮะเขาสูงวัย
เขา
มันเหมือนจะ
แบบว่ามีความแบบว่าแบบผู้ใหญ่อะ
มะละกอ เออป้าป๋ายา
ใช่เขามีความแบบผู้ใหญ่แบบว่า daddy อ่ะ
เออ
อายุเยอะๆอ่ะ
เออ
แปลกมากนะทั้งหมดผมไม่ค่อยแน่ใจว่าชมหรือว่า ก้ำกึ่งมากเลยอ่ะก้ำกึ่งมาก
แต่มันน่ารักมันเหมือนแบบว่ามีแบบญาติผู้ใหญ่อีกคนนึงอ่ะมันแบบเขามีสติอ่ะ
เออ เออ
อ๋อโอเค
ก็ถือว่าชมอยู่
แล้วเราไม่มีอ่ะแล้วเขามีสติอ่ะใช่ไหมแล้วเขาเข้าวัดอะค่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
ใช่เขาเข้าวัดทำบุญ
สวดมนต์ไหว้พระ
ทำวัดเช้าอะไรอย่างเงี้ยก็ เป็น
แล้วทุกครั้ง
วัดเช้า
เออ
ทำวัดเช้า
โอ้โห
ที่ไปสวดมนต์ก็คือเขาก็จะแบบระเบิดอยู่พอดี ทุกครั้งที่ผมกำลังสวดมนต์อยู่เขาจะต้องระเบิดอะไรบางอย่าง
บุญมันเยอะไงร้อนร้อนมากเลย
สวยอ่ะ
ใครจะขาดกับบ้วน
แต่ว่าพี่แจ๊คจะเอฟชุดพี่ใหม่เหรอ
นี่
<laughs>
ดูเอวนะคะ
เออเออเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
นี
เออ่ ต้องเอาเอวเข้าหน่อยนะ พี่แจ๊คต้องเอาเอวเข้าหน่อยนะ
พี่แจ็คผอมมากพี่แจ็คผอมมากพี่แจ็คหนักเท่าไหร่คะ
คนผอมสู้กัน
เออ
สี่เต็มที่อยู่ได้47
โอ้ยก็ทำไมสูง
ขอบสามคน
ปังๆนะนะ
อะไร พี่เต๋อถามอะไรอะไรอะไรพี่เต๋อถาม อะไรอะไรอะไรพี่เต๋อถาม
Shout out for Dreams. And I Paris also. His company is the best that we could imagine that we will have a partner like this. So thank you so much.
Come to Macau.
Yes. We will have plans.
Davika,
Girls have plans to
come to France, please.
I will.
France.
The girls will go. If the girls can have, the girl will like, who knows in the future.
Oh.
But France,
Yes,
I will bring the girls.
Go.
Huh?
Oh wow! Oh! Daddy!